ลพบุรีเชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พลตรีนิธิ อิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ประกอบพิธีเชิดชูเกียรติวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์ทหารกล้า หน้าค่ายวชราลงกรณ์ ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีส่วนราชการภาคเอกชนมาร่วมกันในการส่งเสริมเชิดชูเกียรติต่อทหารผ่านศึก เพื่อสดุดีวีรกรรมของทหารผ่านศึก วีรชนผู้กล้าที่เสียสละเพื่อแผ่นดิน ระลึกถึงเกียรติภูมิของนักรบกล้าหาญตลอดจนเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของเราทหารกล้าที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินไทยสำหรับประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบในสงครามต่างๆมาแล้วโดยมีอนุสาวรีย์เชิดชูเกียรติปรากฏเป็นอนุสรณ์อยู่ ซึ่งวีรกรรมของนักรบไทยในการรบได้ขจรกระจายไปทั่วปรากฏต่อสายตาชาวโลก นับเป็นโอกาสอันดีที่ชาวไทยจะได้แสดงความระลึกถึงและช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวด้วยการซื้อดอกป๊อปปี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกผู้กล้าหาญและผู้เสียสละเพราะดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทยเช่นเดียวกับในต่างประเทศและมีการจำหน่ายในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา เพราะทหารกล้าที่ทำให้พวกเราชาวไทยมีอธิปไตยมีชาติบ้านเมืองให้ได้อยู่อาศัยตราบชั่วลูกหลานจวบจนปัจจุบัน โดยทุกวันที่ สาม กุมภาพันธ์ คนไทยทุกคนจะได้มีโอกาสแสดงความระลึกถึงความดีและความกล้าหาญของเหล่าบรรดาวีรชนไทยที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยของแผ่นดินไทยไว้ให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาจนตลอดและตราบจนทุกวันนี้นะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน